โอ้โห พี่เอ้ย ฟังเสียงออกได้ไหม
ถอดแมสออกเถอะ
ถอดแมสออก
ขอบคุณครับ แต่เธอก็ทำตาม
ไม่ได้
เย่ โอ้มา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 
งองแกงงองแงงงองแง
แคบไปไหมอ่ะ
อะไรวะ ร้อนน้องถอดเสื้อดิ
ร้อนใส่เสื้อตัวนี้มาทำไมล่ะน่ะ หาชุดไม่ทัน
นี่พี่ต้องถอดเสื้อแข่งกับไอ้นี่ไง
ใช่ถอดเสื้อแบบเขานะ
แข่งกับละอีเคยเขาละครอ่ะ
เอออะไรเลือดเดือดนะ
ไปด้านนู่นอ่ะ
อืม อะไรเดือดเดือดนี่แหละ
อ่าลูกผู้ชายเลือดเดือด
ลูกผู้ชายเลือดเดือด
อ๋อจ้ะ อุ้ยได้เค้กเยอะแล้วว่ะงั้นเราไม่ให้ดีกว่า
ต้องกินเนาะอ้วน
เดี๋ยวชาจะอ้วน
เออเดี๋ยวอ้วนไง
ไม่ใช่ ไฮที
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันเดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวอ้วนแล้ว โอ
อืม
้
คชา
อะตื่นเต้น
แป๊บนึง ระวังระวังล้มระวังล้ม
อ้าวกุญแจอยู่ในรถ
ไม่รถมันเบี้ยวอ่ะ
มันจอดเอียงอะ
มันตั้งใจ
มันจอดเอียง
ตั้งใจให้เอียงเพื่อความเก๋ไม่ใช่ละ
ฮะ
คชาขนม คชา คชาขนม
ค่ะ แย่อย่ามองแรง
ขอลายเซ็นได้ไหมครับ
ถ่ายใกล้ๆเลยมึงอ่ะ เออ เนาะ
อุ้ยเซ็นเยอะมาก
อะไรนะ ทำไมอ่ะทำไมต้องไปตรงนู้นอ่ะ
ขวางเหรอ
รถไง
บอดี้สแลม
เดี๋ยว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 
นู่น <laughs> ตูบอดี้สแลม
ไม่ตรงนั้นมันเป็นแอ่งน้ำนะ
เออ
ต้องหาที่อ่ะ
ไม่ไงมันมีตรงนั้นว่างอ่ะ
ไม่แต่จะมีรถเข้าออกตลอดอีกไหมไง มีที่อื่นไหมอ่ะ
ให้ให้
หรือ หรือจะไปตรงนู้นอ่ะ ตรงที่อยู่ถ่ายรูปกับน้ำตอนแรกอ่ะ
ตรงบันไดอะค่ะ
มันจะมีตรงที่หยุดถ่าย
เออมีตรงบันไดอะ
ถ่ายรูปกับน้ำตอนแรกอ่ะ
อ้าว
ครัชเดินนำเลย
เดินนำไปเลยค่ะตรงที่เดินขึ้นไหมคะ ลองรถนะคะ
ครับ
มันจะมีรถเข้าไง
รวมมีรถ
ขวางทางเขาเนาะ มันมีตรงตรงริมนู้นปะ
มันมีตรงด้านนู้น
มันมีตรงนู้นตรงนู้นด้วยนะ ตรงนู่นอ่ะ
ไม่ตรง
ไม่แต่ตรงนี้มันติดที่ไง
ตรง โอ้
พี่กระช้านี่ก็ไม่ดูเลยว่าเราเดินได้ไหม
เรื่องของแก
เกลียดว่ะ โหดร้ายอ่ะ
พี่ เป็นเวิร์งเลย หยิบหยิบไปด้านนู้นหยิบไปด้านนู้น เอ้ยร้อนแล้วทีเนี้ย
มาก
กลางแดดนะงี้ ไม่มีร่มไงประเด็น
กลัวอะไรไปถึงขนาดนั้นนะตอนนั้นนะ
ฮะ
กลัวอะไรเจ๊ดำขนาดนี้แล้ว
จะดำอีกสักรอบก็ไม่เป็นไร
อะไรนะ
ตอนนั้นที่ไปทำแบบเนี้ย
ดำอีกสักรอบก็ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม
อ้าวอันนี้ใครจะให้เซ็นอะไร เอาละ
ย้อนแสงไหมย้อนย้อนแสงไหมเนี่ย เรา
เออเราก็มีร่มนี่
พี่ตัวใหญ่ด้วยสิพี่คงคงบังคชามิตอะพี่ก็ว่าอยู่ ถ้าคนฝั่งนู้นยกมือจะได้ลูกคู่
นี่ตอนที่เราเป็นเด็กๆนะทุกอาทิตย์ Student Weekly นี่วางบนโต๊ะจ่าย ถามว่าอ่านไหม
ฝากแปล Student
ต้องมีแบบในห้องเรียนอ่ะเออหยิบขึ้นมา
ได้
ยกไปแต่ว่ามันเล่นเกมเลย
เออว่ะคือถึงว่าทำไมตรงที่มันล่มล่ม มันล่ม ล่มไปหนิงนี่เอง ใช่พี่นุช
ต้องสำเนียงอย่างนี้ด้วยเหรอ
เป็นภาษาอังกฤษมากให้พี่นุช
ระวังน้ำลายกระเด็นด้วย
ระวัง พี่ โอ้
พลาดแล้ว พลาดแล้ว
เฮ้ยไม่รู้จักโอ้
ฝากเอาอะไร ไปด้านนู้น
ใครจะเซ็นอีกไหมคะ
ถ่ายรูปได้เปล่า
แพรแพร ในเล่มนี้เปิดหน้านั่นแหละ แล้วก็ให้ชื่อเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบ
นะคะ
เป็นโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายรูปได้เปล่า
ไม่ว่า นะฮะ เฮ้ยเอาทำไมฝั่งเปลี่ยนมันไม่ใช่วะ
ต้องเซ็นโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายรูปได้ไหม
ด้านหรือเปล่าอ๋ออันนี้
เธอ
ประชาเซ็นหลังโทรศัพท์ให้หน่อย อ่า
พี่เจี๊ยบ ชาชาเวิลด์
ไม่เห็น
ไม่ได้แล้ว
ที่สุดโทรศัพท์เครื่องนี้ก็มีลายเซ็น
อืมแล้วก็ตัวตัวสูงด้วยเนาะคนถือร่มเนี่ย
ถือแล้วดูไม่ดีอ่ะ
ช่วยเอาใส่ไว้ให้เหมือนเดิม
ถือถือห่างๆแล้วมันดูไม่ดีอ่ะ ดูไม่ดีหรือว่ามันดูน่าเกลียด
โอ้ดูเหงื่อ
ซื้อจากที่อื่นหรือเปล่า เอฟ สาม
คือหญิงต้องหลบก่อนเปล่าวะเดี๋ยวถ่ายแล้วเจอหญิง
สาม
เจอหญิงป่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่รู้หาเอาดินู่นน่ะ เออไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นร้อนหมดเลย
นู่นไง คนนี้ชื่อ แนะนำตัว introduce yourself My name is
ยืนชอบยืนตรงนั้น ชอบยืนแบบ
น่าจะหลงเหมือนเนี่ย เหมือนร้อนไหมก็แบบ ชินเก่าอ่ะ ที่แบบเก่าที่ เป็น โบราณที่ต้องแบบมีแม่นมมาใส่เออ
ไม่มีเหงื่อ
แม่นมไฟประกบ
มีอีกทีนึงก็รู้สึกว่าจะมีก็ในแมคโดนัลด์เอาไม่ใช่เบอร์เกอร์นะ
เห็นไหมติดกล้องเราไหมได้ติดกล้องเราไหม
เธอล้มเธอไม่เท่าไหร่หรอกล้มหัวกระชาเลยมากกว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมีกล้องอยู่ข้างหลังไงก็เลย
ช้าไม่มีแฮมเบอร์เกอร์เลยอ่ะ
ไปซื้อ
แมคโดนัลด์
ไปซื้อพี่ไปซื้อ
แมคโดนัลด์
เออ
เนี่ยคอหลังอ่ะปั๊มตาปั๊มยา ปั๊มยา ช้าช้าช้า เออ
ฮะเออ
เออ
ไม่ใช่ให้ดึงกันดึงหนังสือ
เออเดี๋ยว
เฮ้ยล่มขายเลย
หมุนหมุนหมุนยาวยาวนี่วางหัว
หญิงไปสร้างกันศาสตร์ออกมาเลยปะหญิง
หญิงบอกพ่อนะคะ
หญิงสร้างกันศาสตร์ออกมาสิ
พัดลมก็เอาไม่อยู่
หลบไป
ดำใจที่โดด ล้มเหมือนจะพังเลยวะ มันเก่าแล้วครับ มันสั้นอย่างนี้เลย
มีอีกไหมคะ ข้างหลังมีจะเซ็นอะไรอีกไหมคะ
เธอนะลูกเขา
ขายใหญ่อะ อันนี้คือจะเป็นเท่าไหร่ ห้าบาทค่ะ
โอ้โห โคตรเยอะเลย
ที่รัก
แผนกลม
ที่รัก
มันวนมันวน
ฮะ
แต่ว่าพอเราแบบพูดอีกรอบนึงเอ้ายังยังกับตอนเย็น
ทำให้เรียบร้อยแล้วป่ะแพรเล่มเนี่ย แพรส่ง ให้ใครนะครับ ให้แพรส่ง
เขาไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหมอ๋อเขาคุยกัน
คุยแบบคนจีน
อ๋อคุยแบบคนจีน
คุยแบบคนจีน ที่คนเปิดทรายแฟนทรายอ่ะ
เดือนมิถุนานี่วันเกิดเยอะที่สุด
หลังจากเปิดโต๊ะให้เซนก็เปิดใจให้เรา ไม่ก็ไม่ให้พูดได้ยินนั่นแหละไม่งั้นโดนถีบเลย
หลังจากเปิดตัวให้เซนก็ตั้งวงกันเลย
ฮะ อ่ะกูก็ไม่ทันด้วยไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เซลฟี่ได้ยัง ถ่ายรูปได้ยัง
เช้าตีห้า เจอกัน
เที่ยงคืนไปนอนรอ
แล้วไม่เช้า
เซลฟี่ยังโอเค thank you thank you
ใช่ค่ะแถวมาเรียกค่ะ ไม่ตอบก็ไม่ตอบ
โอ้ยมือสั่นมือสั่น
ไปเลย
ร้อนหรือเปล่า
เอาไม่เอาไปแล้วเหรอ เดี๋ยวเรารับผิดชอบมาด้วย
เออ
ได้ค่ะ
ต้องของดีอ่ะปกติ
ต่อทางนี้เลย
โอเค
เนี่ยต่อทางนี้เลย
ทำอะไร
อย่างเดียว
อะไรนะ
ฝ่ายน้องน้องเซลฟี่เฉย
ฝากอ๋อเซลฟี่เดี๋ยว
เซลฟี่เฉยๆไม่เอาไม่
เดี๋ยวรอ
จิตใจ เซลฟี่อย่างเดียว นะ
คือคชาหน้าใส
คือมันมากเลยอะ ขยับเข้าไปค่ะ ขยับเข้าไปให้ค่ะ
เดี๋ยวเธอได้ไปพี่หน่อย
ได้ค่ะ
เตอร์นี้ใช่ไหม
ฮะอุ้ย ตัวเองช่วยถือถุงหิ้วให้หน่อย
ล้อมล้อมสูงสูงล้อมสูงสูง
กล้องนี้กล้องนี้นะ
ล้อมออกไปเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
หญิงหญิงเอาล้อมออกเลย
โอเคค่ะ
ตามนั้น
เอาเลยเอาเลย
ถุงหิ้วมาลูก ทำทุกอย่าง
เออให้พี่เราทำ
ครับ
อะไรค่ะ
อื้อหือ
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
ขอบคุณครับนาย
ย้ายตรงนี้
นายอุ้ย
โทรศัพท์นี่ไง พี่ไม่เคยใช้โทรศัพท์ตัวเองเลยอ่ะ ขอพี่ก็เจอตลอดเลย
ได้
อ่ามาแล้ว
มาอยู่กับพี่นี่
เป็นไม่มอง
ฮะ ฮะ
ก็พยายามจะไม่เกิน
เหงื่อ เหงื่อจะไหลเข้าตา
ชัดเจนไหมพี่พี่ชาไม่เอา
มาให้อันเนี่ยแหละ ปล่อยให้เขารอไป
ต้องหลอกไป
กูไม่เอาแล้ว แล้วแต่มึงเลย กูไม่ไปแล้ว
ต้องทนสิ
ฮะ เพราะทนจึงอยู่
ทนให้ได้สิ
อะไรนะ
เราก็จะเป็นลมแล้วเนี่ย ตื่นเต้น
ไปพักครับ
อ้าว บอกพี่เขาสิ
แดดร้อนๆไม่ดีหรอก
หนิงล่ม มาแค่ที่มันมีลมบาง
เข้าไปหลบในร่ม
โอ้โห มองไม่เห็นไม่รู้จะรูไหน
ใครจะเป็นลมเข้าไปหลบร่มเลยครับ
เร็วๆเดี๋ยวพี่
อ๋อน้อง
ไม่เป็นลมใช่ไหมลูก
แก้วแตกแก้วแตก
เฮ้ยแป๊บนึงเราไปแล้วนะ ตอนนี้
ได้เราไปเราไปต่อสามคิวอ่ะ ถ่ายไหมคะถ่ายได้นะคะ ถ่ายคู่ได้นะคะ
ห้าบาทเลยห้าบาท
รูปละห้าบาทค่ะรูปละห้าบาทหยอดกล่องใส่ทำบุญ
นะคะ
ไม่มี
เด็กดอย
เออรีบเข้า เออแป๊บนึงดิเข้าไม่ได้หาทางอยู่ รีบอยู่ รีบอยู่หาทางไม่ได้
เดินเลยจ้า
บังใครไหมเอ่ย
รอไปก่อน
สะดุด
ไม่
<laughs>
ไม่น่าเลย
ไม่น่าร้องไม่หยุดเลยทีนี้
ไม่ไม่เป็นไรครับเปิดกล้องดีกว่า
ถ่ายให้มาเข้าไปดิ
วอแว โอ้ย เมตตาด้วย
พี่พี่รู้ใช่ไหมเวลาพี่ขออะไรมันจะไม่ได้
เออ
ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากาก
เราจะขอให้
เห็นไหมเขายิ้ม
<laughs> เราขอเราขอดูสุขภาพเหงือกเธอหน่อย เราขอดูสุขภาพเหงือกเธอหน่อย
ตามนั้น
เออเราไม่ขอให้เธอยิ้ม
เซลฟี่
ขอเช็คเหงือกหน่อยสิ
อ้าวเยาวชน
<laughs> เออ อ้าวไม่เห็น
เดินมา
ใครใคร ฉันนี่แหละ ฉันฉันนี่แหละอีออย
ใครเข้ามาแล้วเราจะไปจริงๆแล้ว
ด้วยด้วยด้วย
เฮ้ย
โอ้ยใจเย็นเจนใจเย็นเจน สองนะ อยากใส่ข้อเท้าอ่ะ
โรคจิตที่สุด
เดี๋ยวจะบอกครูแคร์ให้นะ
ใครมีรูปเดียวส่งให้คนเห็นด้วยนะ
ค่ะค่ะ
อืม ข้างๆดีกว่าไหม เมื่อกี้ดุนะ เอาพูดจริง
พี่อีทดูไม่ใช่พี่ พี่อีท
ด่าคือด่า
แป๊บนึง
ถ่ายด้วยเราถ่าย
นอชอตลกอะ
เขาระแวงกลัวเธอจะถ่ายข้อเท้า
เธออย่ากัดขาคชา หันอีกทีงัด แทะอยู่
เอาโนชอ ทำไมหนูไม่ขึ้นเรา ลุกเลยเร็วๆนิชา
หนึ่งซ้ำหนึ่งซ้ำ
จังหวะเพี้ยนตลอดอ่ะแก ฟาดหน้าไหมล่ะ
โอ้ยเอาฟาดคอเลยไหมน้องเลย สลับแล้ว อะไร ถ่ายคลิปตีลังกา พี่คชาเซลฟี่ มองมองอันนี้เดินตีลังกา
ต้องมองเลนใหญ่
บ๊ายบาย
มือสั่น พี่คชา
เซ็นอยู่เซ็นอยู่แป๊บนึง
อะไรของแก
ถ่ายแล้ว
ดีจ้ะบอก
ดังนั้น
อยาก ไม่ถึงหรอกทำด้วยใจ
พี่คชา
เข้าเร็วเดียวด้วย
โอ้
รีบเข้าเอา
รับหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะถ่ายรูป
ออกกำลังกายด้วย
ฉันเหรอ ฉันเหรอ
ได้ไหมได้ไหมแป๊บนึงนะ
ได้แล้วอ่ะ
ขอตัวนะ
เอาหัวใจไปด้วยนะ
บ๊ายบาย
โอ้
อะไรนะน้ำทำอะไรทำอะไร กำลังใจมาทำอะไร เอ้า
ต้องให้ก็ได้ ไม่เอาละ
เครื่องเครื่องเครื่อง
บายบาย
ขับรถดีๆนะ
ขับรถปลอดภัย